สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเสนอเมนูซุปหน่อไม้แห้งนะคะ สำหรับกรรมวิธีในการทำก็จะ ง่ายๆดังต่อไปนี้ค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หน่อไม้แห้งลงไปนะคะ เราจะใช้เวลาในการต้มประมาณ 25-30 นาทีโดยประมาณค่ะ หลังจากที่เราต้มหน่อไม้สุกแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเครื่องเตรียมไว้นะคะ พอหน่อไม้ของเราสุกนะคะ เราก็จะเทน้ำออกแล้วก็มาตัดหน่อไม้ให้เป็น ขนาดพอดีคำค่ะ ให้สั้นลง เพราะปกติหน่อไม้มันจะยาวนิดนึงใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะใส่ น้ำใบย่านางลงไป น้ำปลาร้านะคะ เราก็จะตุ๋นไปนิดนึงค่ะ ให้มันเข้าเครื่อง ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ กรรมวิธีต่อไปก็คือเราจะใช้งาขาวที่เราคั่วแล้วนะคะ มาบดนะคะ เพื่อให้เกิดกลิ่นหอมนะคะ เราจะใช้แค่ครึ่งเดียว เพราะอีกครึ่งหนึ่งเราไว้ใช้สำหรับโรยหน้านะคะ ใส่พริกที่เราต้มลงไป หอมแดง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ หน่อไม้เราจะใส่ตอนร้อนๆ หรือว่าจะรอตอนเย็นก็ได้นะคะ อันนี้คือน้ำจากใบย่านางนะคะ เป็นน้ำซุปตัวนี้คือตัวสำคัญเลย ทำให้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ใส่หอม ใส่ พริกป่นนะคะ ลงไปข้าวคั่ว แล้วก็งาขาวค่ะ หลังจากนั้นก็ ใช้เวลาในการตำส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะปรุงรสด้วย ผงปรุงรสนะคะ ผงชูรสหรือว่าน้ำปลาแล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ชิมรส ให้ได้ตามที่เราพอใจได้เลย ชอบมากใส่มากได้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ แค่นี้เองเสร็จแล้วค่ะ ก่อนเราจะเสิร์ฟนะคะ เราใช้หอมแดงซอย ใบสะระแหน่แล้วก็งาขาวโรยแต่งหน้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูซุปหน่อไม้แห้งของเรา เมนูสำหรับคนไทยไกลบ้านค่ะ